ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมง 40 นาทีเป็นต้นไปเราอยู่เป็นเพื่อนกันให้มีอาหารอร่อยและได้กิ๊บกิ้วชีวิตจะได้มีความสุข
ถูกต้อง
เมื่อกี้เหมือนมีวัยรุ่นมาแซวเราข้างเวทีอะครับพี่
ทำไมฮะ
เขาเป่าปากปิ้ว
คุณเป่าเป็นหรือเปล่า
บอกไม่เป็นนะทำไง
อ่ะดังไหมคุณเป่าดังไหมเอาจริงๆโอ้โห
ไม่ นี่มันออกมาจากลำคอ
นี่ นี่ดูนี่
มันต้องให้ลม
ดู เฮ้ยระวัง
โอ้ย
จะกินเหรอเป่าก็พอ
มันลึกไปเปล่า
เป่าพอแล้ว
เป่าก็พอ
ถ้าลึกมากมันจะดังมากฮะ
เหรอฮะ
โอ้ยได้อ่ะ
นี่
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยเป็นความสามารถส่วนบุคคลอ่ะมาตอบจดหมายดิอ่ะเฮ้ย
เก่งอ่ะ
ก่อนตอบจดหมายด้วยก่อน
อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ควรไหว้ฮะ
เอาไหว
เฮ้ยเหรอ ทำไม
มีเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอะไร
เรื่องอะไรยังไง
ทำไม
ไม่เห็นหรือไงฮะ
ทำไมครับ
นี่ครูบาอาจารย์
อ๋อนี่ครูบาอาจารย์
รายการครัวคุณต๋อยเรารู้หมดครับรู้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
อ๋อ นี่
อ๋ออันนี้คือยันไว้เลย
ยันไว้เลย
นี่ยันเลยนี่เรายันเลย ท่านมีปัญหาข้อข้องใจใดๆ
ฮะ
ไม่ว่าเรื่องใดๆในโลกขอให้ถามมาเพราะรายการนี้รู้
สากกระเบือ
สากกระเบือ
ยันเรือรบ
ยันเรือรบ ผมไม่ได้พูดเล่น
โอ้ยตายตาย
เขามีปัญหา
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมขอแจ้งข่าวดีสำหรับลุงลุงป้าป้า
ครับผม
อ๋อ
ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ทราบ
อ้าวต้องมีสิ
นะครับมาถึงวันนี้ยังไม่มีใครแก่ เพราะในวันนี้ในวงการแพทย์ได้บัญญัติว่า ฟังให้ดีนะฮะ
นี่เรื่องจริงนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะ
อายุ 46 ถึง 64 เท่ากับกลางคน
เป็นวัยกลางคนคือเมื่อก่อนเนี่ยอายุ60เขาว่าแก่กันแล้วไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่เป็นอายุ
ไม่ใช่
46 ถึง 64 กลาง
เป็นวัย
กลางคน
คน
งั้น
ยังเด็กอยู่
เนี่ย
กลางคนกลางคน
กลางคน
ย้ำแล้วก็ย้ำอีกจะจัดกลุ่ม
นี่ เป็นวัยกลางคน นี่พี่ผม
นะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
โอ้ กลางทางแล้วตอนนี้
66 ถึง 75 ปีเท่ากับสวต้น
อ๋อ
สูงวัยชั้นต้น
76 ปีถึง 85 ปีเท่ากับสวกลาง
สูงวัยชั้นกลาง
86 ถึง 86 ขึ้นไปเท่ากับสวปลาย
อ๋อ
เท่ากับถ้าพูดให้ชัดเจน
ว่า
86 ขึ้นไป ลาก่อน
พร้อมจะลาได้ทุกเมื่อ
แต่นี่หนูบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลนี่อาจจะผิดไปหน่อย
อ๋อเลยเหรอ
จริงๆแล้วสังเกตให้ดีอันนี้หนูพูดเรื่องจริงนะครับผม ถ้าไปร้านตัดผมเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอายุเราเนี่ยอยู่ในวัยตอนไหน
ยังไงครับ
ยังไงยังไง
เขาบอกว่าเด็ก120
อ๋อ
อันนี้เพิ่ง61
ก็
ยังเบบีอยู่เลย ว่าเด็ก120ผู้ใหญ่360เขาบอก
โอ้โ
ถ้าสมมติจะเป็นผู้ใหญ่คุณต้อง360ปีถึงจะเรียกผู้ใหญ่
ถูกต้อง
แต่ถ้า100ยังไม่เกิน120ยังถือว่าเด็กหมด
เด็กหมด
อันนี้ร้านตัดผมว่าอย่างนั้น
พี่ครับ
โอ้ยอย่าโดนตัวเวลาที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวมันเคล็ด
เขาถามว่า
อย่างไร
เวลาป่วยเนี่ยคืออาหารเนี่ยเรารู้ว่าเราควรจะกินอะไรแต่เราไม่รู้ว่าเราไม่ควรกินอะไร
อันนี้สำคัญมากนี่เชื่อไหมข้อมูลที่ได้มาครั้งนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยว่าเวลาเราป่วยอาหารบางอย่างกินไม่ได้จริงแต่เรากินกันตลอดยิ่งโดยเฉพาะคนป่วยยิ่งเอาไปให้กินใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็เลยบอกมาว่าอาหารที่ไม่ควรรับประทานตอนที่เรากำลังป่วยอยู่
ครับมีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วผมว่านะฮะอาจจะไม่ต้องถึงขนาดงดเลยแต่ต้องระวังหรือลดปริมาณให้มากที่สุด
รู้จักเขาไว้หน่อย
อย่างแรกเลยนะฮะลดยากมากขนมหวานทั้งหลายแหล่
ทำไมเหตุผลมันต้องมี
ขนมหวานเขาบอกว่ามันมีเขาเรียกว่าไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่สูงมากไอ้เจ้าไขมันอิ่มตัวแบบนี้มันจะทำให้ระบบในการย่อยอาหารของเราไม่ดีเท่าที่ควร
เพราะฉะนั้นสังเกตไหมเวลาเราไปโรงพยาบาลอะเวลาที่เราได้รับของหวานว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เอาของหวานมาให้เรากินมันไม่เคยหวานเลย มันเป็นของหวานจืดๆชืดๆแล้วเราก็มีความรู้สึกตลอดเวลาว่าเป็นวุ้นเราก็จะมีความรู้สึกว่าโรงพยาบาลนี่ทำกับข้าวไม่อร่อยเลยความจริงคือว่ามันไม่เหมาะกับคนป่วยของหวานอ่ะ 1 2
แล้วก็สังเกตที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื้อแปรรูปต่างๆจะไม่มีเสิร์ฟให้กับคนไข้
ใช่
เช่นเนื้อแห้งเนื้อเค็มเนื้อตากแดดเนื้ออะไรก็แล้วแต่เบคอนทุกอย่างไส้กรอกแทบจะไม่มีให้รับประทานเลย
ไม่ใช่ว่าเพราะโรงพยาบาลมันจน แต่เป็นเพราะว่าอาหารพวกนี้ไม่เหมาะกับคนป่วย
มีไนเตรตสูงนะครับเขาบอกว่าทำให้ระบบของเราแปรปรวนได้นะฮะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลงกระทันหันได้ด้วย ซึ่งคนกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยภูมิคุ้มกันจะต้องแข็งแรงเยอะๆอย่ามาไอ้ถ่วงสารนี้เข้าไปทำให้ภูมิคุ้มกันตกลงได้ อย่าใส่ลงไปเด็ดขาด
พวกเนื้อทั้งหลายแปรรูป
แปรรูปนะฮะทั้งหลายไม่ควร
ย้ำกันนิดนึงของหวานมันจะมีไอ้ไขมันอิ่มแล้ว
อิ่มตัวอิ่มตัวอิ่มตัวไม่อิ่มแล้ว
โอ้ย
แล้วก็เนื้อแปร
อันนี้จะมีสารอะไรนะฮะ
เขาเรียกว่าสารไนเตรตนะฮะพวกนี้นะ
ต่อไปเลยต่อไปเลยครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มกันแล้วกันนะฮะเป็นน้ำส้มนะครับน้ำส้มเป็นต้น
น่าตกใจที่สุดเลย
ครับผม
น่าตกใจมากไหมเวลาคนป่วยเราไปเยี่ยมเราให้เขากินน้ำอะไร
น้ำส้มในน้ำส้มนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าน้ำตาลสูงพอสมควรทีเดียวคนที่จะต้องคำนึงถึงน้ำตาลจะต้องระมัดระวังคนที่เป็นโรคในกระเพาะหรือทางเดินในกระเพาะทั้งหลายแหละต้องระวังเพราะว่ากรดสูงปรี๊ดเลย
ทำไม
กรดสูงปรี๊ดเลย
ซัดทั้งหมดแก้วเลย
คุณไม่ได้ป่วยเป็นอะไร
นอกจากนั้นนะครับกาแฟชาในช่วงที่เจ็บไข้ได้ป่วยงดเถอะครับ
งด
งดแน่นอนมีผลทั้งระบบประสาทระบบการย่อย
ท่านฟังดีๆเลยนะฮะน้ำส้มกาแฟชาจำสูตรนี้ว่าคือคนปกติกินได้หมดเลยแต่ตอนที่ท่านป่วยน้ำส้มกาแฟชาให้งด
ครับและที่สำคัญที่สุดคนชอบหิ้วอะไรไปฝากคนไข้ครับ
นม
นมนั่นสิครับนมเนี่ยนะฮะให้งดไปเลยดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณรับประทานยาเนี่ยแล้วคุณทานนมเข้าไปด้วยยามีประสิทธิภาพในการที่จะดูดซึมเข้าไปน้อยลงผิดปกติ
เพราะนมจะไป
ไม่ให้ย่อยครับยาไม่ย่อยฮะ
ไม่น่าเชื่อคือสมมติที่ต่างว่าคุณทานยาเนี่ยนะกับนมเพราะคุณโอ๊ยตายคนป่วยกินนมกินเข้าไปแล้วคงกินยาเข้าไปประสิทธิภาพสมมติว่ามันจะต้องย่อยไปได้ 100% มันย่อยได้ 50% เองนะ
ถูกต้อง
ที่เหลือมันถูกทิ้งไป
เห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยว่าห้ามดื่มนมก่อนหรือหลังรับประทานยานะฮะหลายๆที่เขาจะแจ้งไว้เพราะฉะนั้น
น้ำเปล่าดีที่สุด
น้ำเปล่าได้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าได้เลยดีที่สุด
เดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวถ้าพี่อ้อป่วยเขาได้หนูจะหิ้วน้ำเปล่า
ดีดี ต่อ
ประเภทเนื้อสัตว์หรือไม่ก็โปรตีนจากถั่วนี่แหละนะครับถ้าไม่ได้ถูกการย่อยบางคนนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมหยิบถั่วทั้งถุงเลยเปิดมากินงับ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 
ไม่ได้
พวกนี้นะครับ1ย่อยยาก2เกิดแก๊สในกระเพาะนะครับก็ให้ลดและโดยเฉพาะเนื้อที่เป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ ๆ ให้ลดลงไม่ใช่สั่งสเต็กเข้ามานั่งกินในโรงพยาบาลไม่ได้อาหารรสจัดให้อดใจไว้
อาหารรสจัด
อย่าริรับประทานเข้าไป
ไม่ได้ใช่
เพราะว่ามันจะแปรปรวนมากในร่างกายมันไม่เหมาะโดยเฉพาะโรคเกี่ยวข้องกับกระเพาะและทางเดินอาหาร
และสุดท้าย
ของสดหรือประเภทของแหนมผักสลัดทั้งหลายแหล่นะครับขอให้ยุติเพราะว่า1อาจจะมีสารปนเปื้อนก็ได้2ระบบการย่อยอาจจะลำบากกว่าปกติ
นี่เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันและบอกท่านผู้ชมนะฮะนี่ข้อมูลที่ไว้ใจได้และเชื่อใจได้จริงๆและมันขัดกับความรับรู้ของเราเป็นอย่างยิ่งน้ำส้มเนี่ยเราเอาไปแน่นอนนะแล้วก็นมเนี่ยเราเอาไปหิ้วไปเลยชากาแฟน่าจะรู้อยู่พอสมควรนะแต่ว่าตะกร้า
ก็มีนะ
คนป่วยนอนป่วยกินสลัดสิกินสลัด
เราจะย่อยตอนไหน
เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับนี่เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเราจะพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนไปหาอะไรที่มันย่อยง่ายๆกินนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปสักครู่เดียวครับ กะปิคั่วปลากรอบครับ
หวานหวานหอมหอม
มันเป็นความอร่อยฮะมันความลงตัวกินกับข้าวเนี่ยคลุกข้าวกินนะ
นี่เขากินเป็นอะไร
นี่เขาชอบจริงๆนะฮะ
มันไม่ใช่นะนี่มันน้ำพริก
ดูเขากินกะปิคั่ว
คุณกินเหมือนซุปอ่ะ
เขากินเป็นซุปเลย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วยด้วยด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน